สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยค่ะ มื้อนี้สิมาติดตามพ่อชายนะคะ ขอโชคนำย่าตะเคียนตกมันค่ะ ค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมากะสองแปดนะคะ เอฟ ซี ผิดแต้มเดียวนะคะ ก่อนหน้านั้นเข้ามาหกงวดติดค่ะกะสำหรับมื้อนี้นะคะ มารอติดตามกันค่ะว่าพ่อชายขอโชคนำย่าจะได้เป็นตัวใดเด้อค่ะ เอฟ ซี มารอติดตามกันค่ะ
กวาดยังเนี่ยทำความสะอาดให้เพื่อนจ้า ดอกแม่ตะเคียนตัว ดอกแม่ตะเคียนจ้า ดอกแม่ตะเคียน คนหล่นลงมาก็เลยทำความสะอาดให้เพิ่
ดอกเพิ่นบานเนาะค่ะกำลัง
น
หอมหอม
หล่นเด้อค่ะ
จ้า
ของย่าตะเคียนนะคะ
เขาจะงวดแล้วแม่เขาหกงวดแล้วเด้
นี่ค่ะดอก หอมหอมค่ะเอฟซีถ้า
ว่าหันมันหลุดไปแต้มหนึง
ผู้ใดได้มาอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ
เจ็ดมันหลุดไปแต้มหนึง
อยู่หน้าที่
ตาม
ปัจจุบันตรงนี้นะคะ จะได้กลิ่นหอมของ
เอ้ย
ดอกแม่
หก
แม่ย่าตะเคียนนะคะค่ะ
วันที่
พ่อชายกำลังเตรียมนะคะ เตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะคะทำพิธีขอย่านะคะค่ะ ตอนนี้
จ้าเด้อแม่เด้อ
มารอติดตามกันค่ะเอฟซี
ขอให้เลขธูปคุณพ่อชายเพิ่นสิจุดอยู่เช้านี้ขอให้แตกสามตัว วันนี้ลูกจุดธูปสามสิบหกดอก เพื่อว่าเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิด
ค่ะ เจตูก็กำลังทำพิธีด้วยเช่นกันนะคะ
ทรัพย์ คุณแม่คุณ ลูกหลานทุกท่านที่เพิ่นไปทำมาหาอยากหากินทางไกลอืมขอพึ่งพาบุญบารมีของคุณแม่นางตะเคียนทองนี้ได้เดินทางมาหาแล้วขอให้เข้าเด้อแม่เด้อสาธุออกในเลขธูปเด้อแม่เด้อในเลขธูปของคุณแม่คือพอใต้นะชื่อจริงนามสกุลจริงจังยังก่อน
อืม
สมพรพรหมทา
เออจะบอกชื่อจริงเพิ่นเด้อชื่อจริงนามสกุลจริง ขอให้นายสมพรพรหมประทาบ่
พรหมทา
พรหมทา
จ้าไปไหว้น้ำเพิ่นบัดนี้
จุดธูปมื้อนี้ขอให้เพิ่นเข้าสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อเห็นบ่นี่เพิ่น
ทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ มือบานเพิ่นบอกว่า
เพิ่นได้แล้วเพิ่นเฮ็ดมาให้
แต่เก่านี่เพิ่นก็มักอยู่
เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วคุณแม่ก็
ห้าสองแปดเพิ่นจะเน้นสองแปดนะคะ
บ่แม่นว่ามาทวงบุญคุณนี่หยังดอก คือว่าอันนี้คือมาขอตั้งใจมาขอมาขอพึ่งพาบุญบารมีของคุณแม่นางตะเคียนได้ยินว่าตกมันเทิงออกดอกเทิงตกมันได้ยินว่าแม่นคักกับแม่นอีหลีแล้วว่าของก็หลุดห้างวดหกงวดของก็หลุดงวดเดียวงวดนี้ขอสามโตเด้อแม่เด้อขอให้ให้แบบว่าบ้าฟ้าไว้บ่ฟังเลยเด้อแม่เด้อให้คนได้ฮู้ได้เห็นหมดสาธุ
ขอโชคนะคะเอฟซี เสียบอยู่บ่พ่อ
พี่พี่มาเสียบสิก็ได้นี่เจ้าสิเสียบหันก็แล้วแต่เจ้าเด้อแต่ว่ามันเสียบบ่อยู่
เสียบใส่นี่ไหมกระถางดอกไม้นี่อยู่อยู่
ถอดถอดเขาออกก็ได้นั่น
เอาอันบ่มีบ่ไอ้กับไอ้เก่านี่ตัดตัดแล้วก็เอาดินทรายใส่
คุณนะเพิ่นมีถังอยู่
ฮะ
มันมีถังอยู่พุ่นถังปักถูก
โอ้ไปเสียบใส่ถังพ่อ
พอเสียเอาลงดินจ้ะ
เราอยากเอาลงดิน
แม่นพระแม่ธรณี
อ่ะตอนนี้พ่อชายนะครับเพิ่นกำลังจะทำพิธีขอนะครับ
กินอีหยังแปลกๆพี่น้อง
ถวายน้ำดื่มจุดธูปจุดเทียน
กลิ่นหอม
เจ้าหอมบ่เจ้
ให้ทางแม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนตกมังนะครับหกงวดติดเด้อ
ค่ะ
หอมหอมแม่ตะเคียนจ้ะ
ครับเด้อ แม่หอมอยู่
หอมเนาะแม่
หอมยาตะเคียน
ย่าตะเคียนเพิ่นให้กินหอมหวนเลย
กินหอมหวน
เอากวาดแม่กวาดทำบุญ
อ่ะผู้ใดมาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันเด้อครับ เด้อ เอาผู้ใดยังไม่มีโชคในงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เอฟซีได้กินบ่พี่น้องได้กินบ่ แม่ตะเคียนหอมหอมนะคะดอกเพิ่นแม่ตะเคียนตกมันน้อยนักที่ว่ามันจะเอ่อเพิ่นสิเป็นดอกแม่นบ่แม่นบ่เจ๊
แล้วก็ตกมันนำค่ะ
แม่นจ้ะ
ฮะ
ตกมันแล้วก็มีดอกด้วยค่ะ
ผู้เฒ่า
น้อยนักน้อยหนาเพิ่นสิมีดอกค่ะ
ตกมันแล้วก็มีดอกด้วย
เอฟ ซี
ผู้เฒ่าสมัยสมัยเก่าเขาเจ้าสินำหาดอกตะเคียน
แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้ฮู้บ่ว่ามันแปลกๆหอมเป็นพิเศษ
ต้นใดมีดอกคือว่าเลขสิ มาสู่รอบบ่หอมบ่เจ้
มื้อนี้ข่อยหอมหอม
แม่นบ่เจ้
เป็นจั่งไหน
แสดงว่า
หื
เพิ่นสิให้เกตังเป็นผู้เบิ่งเลขเด้นี่
คือมาหอมคักหอมแน่แท้
งวดงวดสองศูนย์กับเจตังก็พอไส้เด้
แม่นบ่
แม่น
แม่นจ้ะ
คันเพราะว่าตู้ข่อยบ่ถือกินเด้
ตอนนี้หมู่เจ้าถือกินบ่ข่อยถามก่อน
บ่ข่อยบ่ถือกิน
แม่บานถือกินบ่
ถือกินจ้า เออแสดงว่าหมู่เจ้าถือแสดงว่าดังข่อยเป็นฤทธิ์ดวง
หอมอยู่
ข้อยก็บ่ได้กินบ่ได้จี
เอาอัน
หอมเลยอะไร ก็หอมนี่ก็
ข่อยหอมแต่ธูป
ข่อยหอมแห้งเลยดิ
สาธุเด้อยาเด้อหรือว่าแม่ตะเคียนนะครับ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ
หอมเย็นๆ
หอมแห้งหอมละมุน
แม่นลูกหลานสิวงกลมไว้บ่พี่บุญธรรม
ครับ เดี๋ยวจะมาทำบุญนำเด้อยาเด้อแม่ตะเคียนนะครับ
คือว่าทางวัดเพิ่นกำลังทำความสะอาดโอ้เพิ่นคือจังเฮ็ดสายนั่นดี ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ แม่ตะเคียนตกมันนะครับ ที่บ้านเขานะครับ
บ้านเขาเรียกว่ามันบ้านเฮา
บ้านขวาว
บ้านเขา
บ้าน
ตำบลเขา
บ้านขวาว บ่แหวนลงท้าย
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
วัดป่าบ้านขวาว
อันนี้วัดป่าใช่ไหม
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้คุณพ่อชายเพิ่นกำลังเฮ็ด พิธีอยู่ กำลังขอค่ะ เราบ่ได้เฮ็ดพิธียากเด้พ่อ
คือแปลนจักหน่อยเนาะเข้ามาหาก่อนบ่ค่อยแปลนเนาะ
ชาย เขาเจ้ามาเฮ็ดทำความสะอาดมื้อข่อยมาเอาบักทันเนาะแม่เนาะ
มาทำความสะอาด
แม่น มื้อข่อยมาเอาบักทันนำเราเขาเจ้ามาปัด แต่ว่าคันแม่นมีฟอยล์เนาะซื้อฟอยล์มาไว้
ไม่อันทางมะพร้าว
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณที่มาดูทางไลฟ์สดนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเด้ออยู่ที่แม่ตะเคียนตกมันวันนี้นะครับ
เอ้ยเลขสองเลย
ฮะ
ฮะได้แล้วบ่
พอใช่ว่าเห็นเด็กสอง
พอใจว่ามาแล้วเลขสองพะนะพี่น้อง
วันนี้พ่อชายนะคะเป็นคน
ตัวแรกบ่พ่อ
ตัวเลข
อ๋อ ตัวแรกสองมาแล้วค่ะ เอฟ ซี พอใช่เห็นแล้วค่ะ ชัดเจนอยู่ได้อค่ะ เอฟ ซี ตัวเลขของย่านะคะ ย่าตะเคียนตกมัน
สองมาแล้ว เด้อแม่เด้อเด้อแม่เด้อลูกหลานมาเพิงผ้าอาศัยบุญบารมีเด้อแม่เด้
ตัวแรกเห็นตัวใดก็พ่อ
อ
ถึงสองครับ
เลขสองนะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันตัวที่สองและตัวที่สามนะครับอาสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนนะครับให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ เอฟ ซี ที่มาติดตามครั้งแรกนะครับ แม่ตะเคียนตกมันให้โชคมาแล้วหกงวดติดนะครับ มาพลิกงวดเดียวงวดที่ผ่านมาด้วยครับเดือนวันให้สองแปดมันออกสองเก้านะครับพลิกแค่แต้มเดียวนะครับ งวดที่เจ็ดนะครับ
งวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะ ที่เราติดตามเนาะค่ะ
รอดูนะคะว่างวดนี้แม่ตะเคียนจะให้ตัวไหนนะคะ เอฟ ซี
โอ้ยคือเตะ อย่าวิ่นเด้อหมู่เจ้า ขากล้องไว้ก็เซ่หมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ได้ สองมาแล้วค่ะพี่น้องคะสองหยังรอรุ่นต่อไปค่ะ
ครับ
แม่ตะเคียนตกมันมาหอดแล้วมันบอก
มาฮอดแล้ว นี่แหละสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ของจริงครับ แม่ตะเคียนตกมันบ่เชื่อไปเบิ่งที่มันเพิ่นยังยืนอยู่นะ
อุ้ยสองหกตี
คุณนะ
หกค่ะ คือหกค่ะ แต่ว่ายังไม่ชัดมาก
สองหกคือสองแปดนี่เราจ้ะ
สองหก
มาแล้วหกงวดติดเนาะ
สองหก
ค่ะน่าจะหกค่ะ
หกงวดติดงวดที่เจ็ดอะลดแต้มหนึ่ง
รอลุ้นค่ะพี่น้อง
งวดนี้ได้แล้วได้พี่น้อง
รอลุ้นกันค่ะเอฟ
สองหกมาแล้ว
ซี
ใช่เป็น
ค่ะ มาแล้วสองตัวนะคะ
จุดเด่น ตัวใดป้าแสง
สองและหกค่ะ
สองและหกที่แน่ๆสองหกมาก่อนเนาะ
ค่ะ มาก่อนจ้า รออีกตัวหนึ่งค่ะ
แม่ตะเคียนตกมันนะคะ เอฟ ซี
ชัดนะคะ ตัวเลขชัดมากเลย
เบิ่งเด้อเพิ่นสิให้หาบคือสู่เที่ยวบ่พอใช่สู่เที่ยวมีแต่เลขหาบเนาะ
แม่ตะเคียนตกมันนะคะ
แมน
เอฟ ซี
เที่ยววังหันเพิ่นเอ้ยตัวใดกัน
งวดนี้ให้สองตัวไปก่อน
สองแปดเนาะ
สองแปดแล้วก็หนึ่งหาย
สองหกหกสอง
หนึ่งหาย
เหลือแต่หัว เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี ขอแอดปรับก่อนนะคะ
แม่ตะเคียนตกมัน
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
สองหกค่ะพี่น้องมาแล้วสองหกแต่ยังไม่รู้ว่าตัวที่สาม
ชัดบ่พ่อ
ชาร์จเนาะพอเนาะ
แปด
ตัวไหนจ้า
สองหก
เอาสองตัวไปก่อนแม่นบ่
สองตัวก่อน
สองหกโอ้ยหอมแท้พี่น้อง
ข่อยคือ
แม่
อ่ะสวัสดีทั้ง
ว่าถือ
เพิ่นคือให้
สามสิบ
กิน
หอมเอ้าข่อยหอมแหม
สามท่านนะครับ
เออ
ขนาดข่อยเป็นหวัดเจ้าคิดเบิ่ง
มาด้วยครับเดือสองตัวนะครับสำหรับ
เออเขาก็ถือกินเลย
อือ
แม่ตะเคียนตกมันนะครับ
เพิ่นซูนข่อยบ่ฮึ
ตัวแรกเป็นเลขสองตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับ
อ่ะ
โอ้ยเอาให้ลูกให้หลานเลี้ยวเห็นเป็นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งเลยเด้อในลำต้น
ก็นั่นเดี๋ยวสองหกก็ยังแดงจริงคืนอยู่นี่สองหกน้ำพอใจนั่นโตบักใหญ่หนึ่งเออ
ฮะ เนาะ ห้านี่เพิ่นให้เลขได้คุเทื่อเพิ่นบ่ให้เนาะพ่อเนาะ
อุเตียบนปิดบังไว้สองหกอีหลี
ครั้งก่อนเนาะค่ะ ขอสองครั้งเห็นครั้งเดียวครั้งที่สองบ่ให้เลยเนาะค่ะ เพิ่นให้แล้วเพิ่นบ่ให้อีกเนาะค่ะเนาะแต่ละครั้งที่ขอเนาะพ่อเนาะ
รอบนี้เปิดเด้อแม่เด้อเปิด
เปิดให้ชัดๆเด้อจ้า
เปิดบารมีเปิด ให้ลูกให้หลาน เปิด ให้พี่ให้น้องเพิ่นให้เพิ่นได้หูได้เห็นให้เพิ่นได้
ย่าตะเคียนนะคะให้แล้วสองตัวตอนนี้นะคะเอฟซี
ทุกอย่างเด้อแม่เด้อเพิ่นอยากได้ตัวใดเพิ่นอยากได้อันใดให้เพิ่นไปโลด
รอลุ้นตัวที่สามกันค่ะนะคะ
แม่นางฟ้าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดไปกินไปทานไปเฮ็ดไปสร้างน้ำวัดน้ำว่าเด้อแม่เด้อ
ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะเอฟซีตอนนี้ชัดมากเลยสองหกค่ะ
ตัวใดชัดป้าแสง
เปิดให้พอใจเพิ่น
สองหกค่ะ
พอใจ
เพิ่นให้มาก่อนแม่นบ่สอง
อิหยังก็ซื้ออีหลีแล้ว
ค่ะ
ตัวแม่นบ่
ค่ะ ตัวที่สามใกล้แล้วค่ะ
คุณพอสมพรโพดคมท่าเด้อแม่เด้
รอก่อนนะคะเอฟซี
รอก่อนค่ะ
อให้เพิ่นโลดเด้อให้เพิ่นในเลขถูกเด้อแม่เด้อ
พิมพ์รอค่ะสำหรับตัวที่สามนะคะ
ให้เพิ่นสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อพอสมพรพ้นท่าคมท่าให้เพิ่นสามตัวตรงๆเปิดไม่ถูกเด้อแม่เด้อเปิดให้เพิ่น
เพิ่งบรรยากาศไปก่อนพี่น้อง
ก็ขึ้นหัวก็กลมสั่น
เด้อแม่เด้ อ
ฮะว่าจะไหนพ่อ
เลขแปดบ่เลขหยัง
เลขหยังพ่อ
คือเนาะพ่อเนาะ
สองหกแปดบ่
อาจจะแม่นค่ะเดี๋ยวรอชัดๆก่อนค่ะ
ตัวใดตัวใด
หัวน่ะเหมือนแปดแล้ว
นั่นตรงของแม่บัวบานเนี่ย
อืม
ตรงตรงรุดแต้มเดียว
ถ้าเป็นแฝดมาดิ
สองแปด
ตรงกันเป๊ะที่ว่าจัง
นี่ค่ะ
ซ้ำโตเก่าเด้น่ะ
ได
นี่คือ
คันแปดอีหลีน่ะ
หญ้าตะเคียนตกมันนะคะ
ฮะ ตัวใดพ่อ
คันแปดอีหลีน่ะ
ตกมันมาก
อุ้ยก็แปดแล้วเนาะ
ใกล้จะมา
แม่
แปด
ถึงโคน
บัวบาน
หรือสอง
แล้วนะคะ
ห้าสอง
เหรอเจ้
เอฟ
แปดหรือสองบ่
นั่นดิสองหกแปด
สองบ่บ่แม่น
ว่าเลขสอง
ฮะ
สองตี
ไหลมาใกล้จะถึงโคนต้นแล้ว
เลขสอง
ตัว
สองหก
นะคะ
ใดพ่อ
สอง
สองหกสองบ่
เออ
สองหกสองบ่
สองหกสองเลขหาบอีกแล้วเห็นบ่เล่าให้แต่เลขหาบทุกงวดเลย
อืมพ่อตัวใดพ่อ
อืมสองศูนย์สอง
สองหกสอง
สองหกสองนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะแม่ตะเคียนตกมันให้แล้วสองหกสองนะคะ
โอ้สองหกสอง
มาแล้วนะคะ
สามตัวเน้นๆสองหกสองค่ะ
คันมันงวดว่างหันให้นี่เต็มเต็มเลยเด้
ผู้ใดเห็นคลิปนี้สาธุสาธุเอาเด้อพี่น้องให้โชคให้มานสุกูสุกคนนะคะสำหรับแม่
มาแล้วค่ะ สามตัวนะคะ
ตะเคียนตกมันนะคะ
ชัดๆเลยค่ะ เอฟ ซี
บ่แน่
อันเดียวกัน
บ่แน่สองเก้าเห็นมัน
สามตัวมาแล้วค่ะ ของย่านะคะ
เพิ่นได้สองหกสองเด้อพี่น้องทางพี่บุญธรรมก็ได้ อันนี้เกตูเด้อค่ะ อันนี้เกตูเด้อ
คุยกับ เอฟซีบุญธรรมเนี่ยครับ เขียนตัวเลขอยู่
อ่าพี่น้องเอฟซีพี่พี่น้อง เอฟ ซี พี่บุญธรรมเนาะค่ะเนาะอันนี้เกตูเด้อค่ะ
เอาคือบ่เอามาเขียนพี่
เด้อเพิ่นตอนนี้ คุณพ่อคุณพ่อชาย คุณพ่อชายเราได้แล้วสองหกสองค่ะพี่น้องค่ะ เอาเบิ่งนำกัน
ได้แล้วครับมันเขียนให้ชัดเจนแม่ตะเคียนตกมันนะครับ
แม่ตะเคียนตกมันบ่
สองหกสองครับ เป็นเลข เป็นเลขหามนะครับ เพื่อนเลขหาม
เลขหามเลขหาบนะคะ
เลขหาบเลขหาบ
เลขหาบเลข
เป็นเลขหาบค่ะ
เลขหาบ
เลขหาบ
สองหกสองนะคะ เอฟ ซี ตัดเล่นแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะ
เลขหาบเลขหาบ แม่ตะเคียนให้เลขหาบ
เลขหาบค่ะพี่น้องค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สองหกสองหกสองสองสอง
ชัดด้วยค่ะตัวเลขชัดเจนมากเลยค่ะ
อ่ะขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารัก
ชัดบ่
ชัดใน
เก้าสอง
ป
แนวทางของ
นะครับ
าดคืองามแต่พี่น้อง
ย่าตะเคียนตกมันค่ะ
ไปกันไปเด้อครับเด้อเลขหกกับเลขเก้า
นำไปเป็น
สองหกสองค่ะพี่น้องค่ะ
แนวทางหรือว่าพิจารณานะคะเอฟ
จอนะคะสำหรับใครที่เข้ามา
ซี
เก้า
ติดตาม
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์
สองสองเก้ามาบนงวดนี้ไม่แน่นะครับ
หกเก้าค่ะ
อาจจะมาข้างล่างก็ได้นะครับไป
เขาต้องพิจารณา
ค่ะ
เอาบุญธรรมหันมาให้เบิ่งแหน่
เอา
เดี๋ยวเอาหันให้ เอฟ ซี ข่อยเบิ่งแหน่
แดดอะไรขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารักกันไว้ด้วยครับเด้อเก้าสองนะครับ
บ่แน่นี่เนาะพี่บุญธรรมเนาะเก้าสอง
ครับ เมื่อกี้มาบนนะครับ
สองเก้า
ตอนนี้อาจจะมาล่างก็ได้เก้าสอง
อืม
ขีดเส้นใต้เอาไว้
เออ
ครับ
เอียงมาจังน้อยนะคะ บุญธรรม
ขีดเส้นใต้
ค่ะ สำหรับของย่าตะเคียนนะคะ
แมนครับ นี่อยู่กับยาโดยตรงนะครับนี่
ค่ะ
พ่อ
ค่ะ ตัวนี้นะคะเอฟซีแคปไป
ให้พ่อให้พ่อถือ
อ่ะให้พ่อ
นะคะ
เอ้าผมบ่ทันเอาพี่น้องเขามาเอาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
พ่อพ่อ
โอ้ย ได้ยินแต่เสียงมันทำมา
มองนี่มองนี่
ได้ยินแต่เสียงอืม
ว่าบาปอยู่บนเห็นตัวเลข
เว้าแวบแวบอยู่พุ่น
เจ้าเว้าอยู่ไสเจ้าไปยืนน้ำเล่าที่
เจ้าอยู่ไสวะติ
เจ้าสิเห็นว่าเจ้าเนาะ
เจ้าอยู่ไสบุญธรรมคือบ่เห็นเจ้าวะติ
ได้ยินแต่เสียง
อืม
พ่อได้แล้วบ่เลข
ได้แล้วครับ
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
สองหกสอง
ค่ะ
สองหกสองแต่ผัดขอมามีแต่เลขหาบเลยเนาะพอไส้เนาะ
ครับ ได้เลขครับ
มักคักบ่นี่เลขชุดนี่
มากครับ
มักอยู่แม่นบ่
ครับ
ชัดเจนน้ำนะพ่อเนาะ
สองหกสอง
ครับ
พ่อฝันบ่พ่อ
แล้วก็บ่ฝันมาขอเพิ่น
โอ้มา
ค่ะ
อืม
เท่าไรก็ขอแต่น้ำเพิ่น
ครับ
ถ้าเพิ่นสิให้ก็ได้
พอ
ครับ
ขอกินขี้กินเหนียวน้ำปูน้ำยาอยู่นี่แหละเนาะเฮาเนาะ
ของวดว่าก็สองแปดก็ออกสองเก้า
อื
อืม
นิด
ค่ะ
แต้มเดียว
แต้มเดียวอ่ะสำหรับงวดนี้
ม
งวดนี้ก็
พ่อ สองตัวมักตัวไหน
มักสองหก
มักสองหกก็อย่าลืมไปกลับด้วยครับเด้อสองหกหกสองนะครับ
อย่าลืมกลับหัวนำเด้อค่ะ เอฟ ซี กันไว้จักหน่อย
คืออยู่เดิเนาะ
เอ้าเขียนเก้าสองมันเด็กเขียนแล้วเด็
ค่ะ เขียนกันไว้นำดอก
โอ้ยอุตส่าห์
สาม
หกสอง
ขีดเส้นใต้เอา
กันไว้แล้ว
เก้าสอง
ไว้บอกว่ารักมันเก้าสอง
ค่ะจ้า
อืม
พ่อชายมักสองหกหกสอง
พันสิ พันสิว่าโตเก่าบ่มักมัน
ค่ะ
ขาดตัวหนึงอยู่นี่
บ่แม่นเด้ ขาด
ขาดหกหกหกสองเนาะ
<laughs> คืออยู่เนาะหกสองตัวเนาะ
หกสองหรือเก้าสองแต่ว่า
ขาดหกหกคือว่าล่ะ
อ่ะชัดเจนนะครับ
ให้พี่น้องพิจารณาเอา
แม่ตะเคียนให้นะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดมาเบิ่นแม่นบ่เจ๊
อาจจะเป็นหกหกหรือเก้าเก้าอันนี้แอดมินพูดให้ฟังเฉยๆเผื่อจะมีใครชอบ
แม่น
ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เราแบบพูดแบบเป็นชุดรัดรัดกุมเนาะเจเนาะ
แม่นค่ะ
ชุดรอบคอบบ่
ชุดรัดกุมค่ะ
ชุดรอบคอบ
อือ
ชุดรอบคอบ
รอบคอบพี่น้อง
อืม
พ่อโดยส่วนตัวพ่อมักตัวใดจ้ะ ส่วนส่วนตัวเนี่ยไหมพ่อมักตัวใดมากที่สุด
โอ้ ตัว สองหก
ถ้าแม่นว่าเอานี่ให้เอาตัวนี้เน้นๆเลยบ่
ครับ
อืม พ่อให้เอาตรงๆเลยบ่ค่ะ
ตรง
อืมตัวเดียวเลย
หรือหกสองน้ำก็ได้แล้วแต่มัก
บ่ อืม พ่อชอบสองหกที่สุด เนาะ
ค่ะ
นะคะ
ไปกลับด้วยค่ะ เอฟ ซี
แม่ตะเคียนตกมันนะคะ อยู่ที่บ้านขวาว
เสลภูมิ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมทำบุญที่วัดวัดป่าเนาะวัดป่าชื่อหยังพ่อ
วัดสันติวิเวกวนาราม
สันติวิเวกวนารามนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะถ้าใครอยากจะมาขอพรโชคลาภนะเจ๊เนาะ
เบอร์ เบอร์โทรก็ลืมลงให้เนาะ
เปิดอีกฉบับหนึ่งครับ นี่ยุบอยู่ <laughs> หลายฉบับ
โอ้มีหลายฉบับบ่ โอ้มีหลายฉบับฉบับใดเนอกบ้านนี่
อ๋อฉบับนี่
อ๋อ ฉบับนี้เป็นของคุณแม่
อันนี้
แม่
คุณแม่บัวบาน
ของ
แม่บัวบาน
ของคุณสาวอีพ่อได้นี่
อันนี้อันอันนี้ให้พี่น้องเอาเบอร์โทรเด้อค่ะ
เบอร์โทร
เด้อ
ค่ะ อันนี้ผู้สาวอีพ่อจ้ะ
อ่า อืม เอาเบอร์โทรค่ะ โอ้เกือบเป็นตัวเดียวกันเนาะ
เอ้า
พี่น้อง
แสดงว่า หาสองกับหกสองมันใกล้กันเนาะเดี๋ยวคืองวดวังหันแหม
แม่น แม่นนี่คืองวดวังหันเนาะ
อาจจะเป็นไปได้ได้พี่น้อง
บ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งล่ะเนาะงวดนี้เนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่ง
อ่ะสำหรับสายบุญนะครับ จากรวมทำบุญกับคุณพ่อคุณพ่อยังก่อนครับ
พ่อซ้ายครับ
พ่อชายนะครับ เบอร์โทรศัพท์เพิ่นเด้อครับเด้อศูนย์หกห้าศูนย์หกห้าห้าห้าเจ็ดแปดนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะมาทำบุญที่วัดนะครับ วัดยังก็พ่อ
วัดป่าสันติวิเวกวนาราม
เพิ่นสิมีงานมื้อใดพ่อชาย
วันที่สิบแปดสิบเก้าครับ
เป็นงานอีหยังค่ะ
เป็นปริวาสกรรมครับ
ปริวาสกรรมหรือว่าผู้ใดอยากเข้ากรรมก็มาได้แม่นบ่ค่ะ
ครับ
พระประมาณจักองค์จักรูปค่ะ
บ่ในหูครับตอนนี้
บ่ส่วนส่วนใหญ่ปกติแล้วหลายอยู่แม่นบ่ค่ะ
พี่น้อง
หลาย
เป็นร้อยบ่ อืมพี่น้อง
ในคลิป
มาล่องเบิง
ค่ะ
นี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขของแม่บัวบานนะคะ แม่บัวบานบอกว่าเอาไปเลยตัวนี้ห้าสองแปดเนี่ยเอาไปเลยพันคูณพันเน้นเน้นสองแปดนะคะ แล้วก็ของพ่อชายนี่จะเป็นสองเก้าและถ้าสังเกตเบิงอีกหนาหนึ่งนี่จะเป็นของพ่อชายนะคะ เอฟ ซี
พ่อหมุนลงมาจ้ะ
เอาเอาเอาหน้าเอาหน้าเออ
พ่อชาย
เออ อันนี้ของพ่อชายนะคะ
หน้าของผู้ชายมา
พ่อชายก็คือแม่ตะเคียนตกมัน อันนี้สองหกสองแต้มเดียวพี่น้อง
อันนี้ขอสดสดหอนๆนะเจเนาะ
แมนสองชุดนี่ล่ะ ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าไฟมักไปชอบน้ำเนาะห้าสองแปดกับสองหกสองก็อย่าลืมตัดเหรียญน้ำเนาะค่ะเนาะงวดใดประแสง
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า นะคะ เอฟ ซี นำไปพิจารณานะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ดูนะคะ
แนวทางนะคะเอฟ
ก่อนอั้นเนาะ
ซี
ค่ะ
แนวทางเด้อพี่น้องเด้อรวยรวยปังปัง
พ่อชายขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
อ่ะสวัสดีทางไลฟ์